พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม คำพยานชีวิตโดยคุณเท็ด โรเจอร์ เท็กซัส สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง เสียงของผู้เลี้ยง อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมยอห์นบทที่ สิบ ข้อ สิบสี่ถึงสิบแปด และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมยอห์นบทที่ สิบ ข้อ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด แกะของเราย่อมฟังเสียงของเรา และเรารู้จักแกะเหล่านั้น และแกะนั้นตามเรา เราให้ชีวิตนิรันดร์แก่แกะนั้น แกะนั้นจะไม่พินาศเลย และจะไม่มีผู้ใดแย่งชิงแกะเหล่านั้นไปจากมือของเราได้ คุณเท็ดโรเจอร์เป็นพยานว่า
บางครั้งแกะตัวเมียจะทิ้งลูกของมัน คนเลี้ยงแกะเรียกลูกแกะเหล่านี้ที่ถูกทิ้งว่าลูกแกะขี้เกียจ เมื่อคนเลี้ยงแกะพบเข้า เขาก็จะรับเลี้ยงลูกแกะเหล่านี้ไว้เป็นของตนเอง เขาป้อนขวดนมและปล่อยให้ลูกแกะนอนหัวซุกที่อกของเขา การกระทำเช่นนี้เป็นการปลอบใจลูกแกะตัวเล็กด้วยเสียงเต้นของหัวใจ ครั้งหนึ่งผมกับภรรยารับเลี้ยงลูกแกะตัวใหญ่ตัวหนึ่ง และพามันไปที่บ้านของเราเพื่อดูแลมัน เมื่อใดก็ตามที่เรากลับถึงบ้าน ทันทีที่ลูกแกะตัวเล็กๆได้ยินเสียงของเรา มันก็จะรีบวิ่งไปที่ประตู ส่งเสียงร้องต้อนรับ เมื่อลูกแกะเติบโตขึ้นก็ได้เวลาที่จะต้องเข้าไปอยู่ในฝูง แต่ความผูกพันระหว่างแกะกับผู้เลี้ยงยังคงอยู่ เมื่อคนเลี้ยงแกะเรียกให้ฝูงสัตว์เข้ามา ลูกแกะกำพร้าจะได้ยินและตอบสนองต่อเสียงของผู้เลี้ยงก่อน โดยวิ่งไปทักทายเขา ซึ่งเป็นการดึงดูดแกะตัวอื่นเข้ามาหาคนเลี้ยงแกะด้วย สิ่งนี้ทำให้ผมนึกถึงพระผู้เลี้ยงที่ดีคือ แกะของเราย่อมฟังเสียงของเรา และเรารู้จักแกะเหล่านั้น และแกะนั้นตามเรา หากคุณเคยเป็นลูกแกะขี้เกียจ ก็ขอให้จงรู้ด้วยเถิดว่า แม้คุณจะได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่พระเจ้าจะทรงทนุถนอมคุณ เมื่อเราฟังพระสุรเสียงของพระเจ้า และพร้อมที่จะทำตามการเรียกของพระองค์ เราก็สามารถช่วยนำผู้อื่นไปสู่ความรักของพระเจ้าได้ ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าจะฟังพระสุรเสียงของพระเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ตอบสนองการทรงเรียกของพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า โปรดให้ข้าพระองค์ทั้งหลายฟังพระสุรเสียง โดยทราบถึงพระประสงค์ที่ทรงมีต่อข้าพระองค์ทั้งหลาย และตอบสนองอย่างรวดเร็ว ด้วยการติดตามพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่งหนึ่งสอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ